สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูขัตติยาจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทริคง่ายๆ ในการสร้าง Presentation EP 2 นะคะ ไปเรียนรู้กับคุณครูขัตติยากันเลยค่ะนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปนะคะ สร้าง Presentation ไฟล์นำเสนอเปล่านะคะ เช่นเดิมค่ะ นักเรียนไปเลือกงานนำเสนอเปล่านะคะ ขึ้นมา 1 แผ่นงานนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะขึ้นกรอบของการเพิ่มชื่อเรื่องนะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถเอาเมาส์มาคลิกนะคะ ในกรอบ เส้นประแล้วก็ delete ทิ้งได้เลยค่ะนะคะ เราไม่ใช้เราก็ delete ทิ้งได้เลยนะคะ ขั้นต่อมาค่ะ นักเรียนก็มาเลือกที่นะคะ เมนูด้านบนนะคะริบบอนด้านบนของเรานะคะ ที่เมนูแทรกนะคะตำแหน่งนี้นะคะ เมนูแทรกนะคะ ให้นักเรียนเลือกนะคะ คลิกแทรกนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนมองหาคำว่า รูปร่างค่ะนะคะ รูปร่างของเรานะคะ หลังจากนั้นนักเรียนคลิกรูปร่างแล้วเลือกนะคะ ตัว นะคะ สี่เหลี่ยมมุมมนนะคะ มา 1 ชิ้นค่ะนะคะตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ สี่เหลี่ยมมุมมน เราเลือกขึ้นมา หลังจากนั้นนักเรียนก็นำสี่เหลี่ยมมุมมนนะคะ มาวาดลงบนแผ่นกระดาษเปล่าของเราในไฟล์นำเสนอเปล่าของเรานะคะ คลิกเมาส์นะคะ แล้วก็วาดได้เลยค่ะนะคะ ขนาดตามที่นักเรียนต้องการเลยค่ะ ขึ้นมา 1 ชิ้นนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่า ตัวสี่เหลี่ยมมุมมนของเราเนี่ยค่ะ จะมี วงกลมสีเหลืองๆนะคะ แทรกมานะคะ ในมุมของแต่ละมุมก็จะมีสี่เหลี่ยมวงขออภัยค่ะ วงกลมนะคะ ล้อมรอบอยู่แล้วในการยืดหดขยายนะคะ ชิ้นงานของเรา แต่เราจะเจอวงกลมสีเหลืองตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะนะคะทำให้สี่เหลี่ยมมุมมนของเราเนี่ยค่ะ เหลี่ยม ถ้าเราดึงออกจะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมคะ ถ้าเราดึงเข้ามันจะมนลง มันจะมนขึ้นนะคะ เราก็สามารถเลือกชิ้นงานได้ว่าเราจะทำให้สี่เหลี่ยมมุมมนของเรานะคะ มีความมนมากกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ เราก็ดึงเข้ามาอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้หนึ่งชิ้นงานนะคะ เราสามารถปรับขนาดนะคะ ความเล็กความใหญ่ได้จากการดึงด้านมุมของเขานะคะ ที่เป็นวงกลมสีขาวนะคะ เมื่อนักเรียนได้ไซส์ที่นักเรียนต้องการแล้ว นักเรียนนำมาจัดวางในตำแหน่งนะคะ ด้านบนนะคะของกระดาษของเรานะคะ ให้เลยออกจากแผ่นกระดาษไปนิดนึงนะคะ ให้ความมนของสี่เหลี่ยมนะคะ ลงมาที่ด้านล่างอย่างเดียวนะคะ ด้านบนเราก็จะไปชิดนะคะ นักเรียนสามารถสังเกตที่ ตัวนะคะแผ่นกระดาษที่อยู่ด้านซ้ายมือของเราได้ว่า มุมมองจะเป็นประมาณนี้นะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูต้องการตัว วัตถุตรงนี้ของเราเนี่ยค่ะ Object เนี่ยค่ะ เพิ่มอีก 5 ชิ้นนะคะ คุณครูก็อาจจะนะคะ ใช้วิธีการ Ctrl C แล้ว V ก็ได้ Ctrl V ก็ได้วางก็ได้ หรือนะคะ นักเรียนก็คลิกไปที่ตัววัตถุตัวนี้นะคะ คลิกค้างไว้แล้วนักเรียนก็กด Ctrl ค้างไว้ค่ะ แล้วนักเรียนก็คลิกค้างแล้วลากออกมานะคะ ก็จะเป็นการ Duplicate หรือการ Copy ได้เช่นกันนะคะ นักเรียนต้องการกี่ชิ้นนักเรียนก็ ลากเพิ่มได้นะคะนะคะโอเคค่ะ นักเรียนสามารถ ลากได้มากกว่า1ชิ้นนะคะ นักเรียนก็สามารถคลิกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ค้างไว้แล้วก็ลากได้นะคะ ตามจำนวนที่นักเรียนต้องการนะคะ ตอนนี้คุณครูต้องการเพิ่มอีก 1 ชิ้นนะคะ ให้เป็น 6 ชิ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะวางในตำแหน่งที่ห่างกันพอประมาณนะคะ ไม่ห่างกันมากนะคะ เพราะเราจะทำการดังตัวอย่างนะคะ เราจะให้รูปภาพไปอยู่ข้างในนี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นคุณครูจะมาดึงนะคะ ตัววัตถุตรงนี้ค่ะ ให้มีไซส์หรือขนาด ให้มีความยาวแล้วกันนะคะ ให้มีความยาวที่ไม่เท่ากันนะคะ นักเรียนก็สามารถดึงทีละชิ้นได้ หรือถ้ามันมีจำนวนเยอะๆ นักเรียนสามารถคลิกวัตถุที่นักเรียนต้องการจะยืดนะคะ แล้วก็ยืดไปพร้อมๆกันได้นะคะ อย่างเช่นตรงนี้คุณครูเลือก2ตัวแล้วนะ คุณครูก็ยืดลงมานะคะ ก็จะได้ขนาดที่เท่ากันนะคะ หรือนักเรียนอาจจะมาทีละตัวก็ได้นะคะ เราจะ วัดขนาดให้มันไม่เท่ากันนะคะ ให้มัน ดึงมาไม่ให้เท่ากันนะคะ เราจะ ทำการนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่นักเรียนนะคะ ตกแต่งนะคะประมาณนี้คุณครูได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะมาที่ตัวแทรกอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ นักเรียนก็มาที่แทรกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคลิกเข้าไปเลยค่ะ เราก็มาที่รูปร่างเช่นเดิมค่ะนะคะ รูปร่างเช่นเดิมค่ะ แล้วก็คลิกรูปร่างวันนี้ ตอนนี้เราจะมาเลือกที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมแทนค่ะ เลือกสี่เหลี่ยมมา1ชิ้นค่ะนะคะ เราก็เลือกสี่เหลี่ยมมา1ชิ้นเลยค่ะ และวาดลงไปให้ครอบ ตัวแผ่นกระดาษเราทั้งแผ่นเลยนะคะ ลากมาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะได้สี่เหลี่ยมตัวนี้ใช่ไหมคะ ให้เราคลิกขวาที่สี่เหลี่ยมค่ะ นะคะ คลิกขวาแล้วนักเรียนก็เลื่อนลงมาที่เมนูนำไปไว้นะคะ ด้านหลังสุดนะคะ ย้ายไปไว้ด้านหลังสุดนะคะ นักเรียนก็เลือกนะคะ ย้ายไปไว้ด้านหลังสุด หลังจากนั้นนะคะ วัตถุที่เรากำลังจับอยู่ก็คือแผ่นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ให้นักเรียนคลิกที่แป้นพิมพ์นะคะ Control นะคะ ค้างเอาไว้ แล้วนำเมาส์มาคลิกที่วัตถุนะคะ ที่เป็น ตัวมนตรงนี้ของเราทุกชิ้นเลยค่ะนะคะคลิกทุกชิ้นเลยนะคะหลังจากนั้นเราจะได้ทุกชิ้นของวัตถุที่อยู่หน้านี้เลยใช่ไหมคะหลังจากนั้นให้นักเรียนมาที่ตัวผสานรูปร่างค่ะก็จะอยู่ในรูปแบบรูปร่างถ้านักเรียนหาไม่เจอนะคะนักเรียนมาที่เมนูด้านบนตรงนี้ก่อนนะคะเลือกรูปแบบรูปร่างนะคะเมื่อนักเรียนเลือกได้แล้วนักเรียนมาที่เมนูผสานรูปร่างหรือ merge นะคะเราก็จะมาเลือกผสานรูปร่างนะคะกันนะคะนักเรียนมาเลือกนะคะตรง ลูกศรนะคะแล้วก็คลิกเลือกผสานรูปร่างเลือกตัวที่เป็นลบส่วนนะคะหรือ subtract ของเรานะคะตัวนี้นะคะลบส่วนนะคะตัวล่างสุดนะคะเราก็จะทำการเลือกลบส่วนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะได้รูปทรงแบบนี้ค่ะนะคะลบส่วนที่มันซ้อนทับกันอยู่ถูกไหมคะเราลบส่วนตรงนี้นะคะนะคะมันซ้อนทับกันอยู่เราลบส่วนเราก็จะได้เป็นพื้นหลังทะลุออกไปนะคะ ลบส่วนที่มันซ้อนทับกันหลังจากนั้นนะคะเราจะไปเลือกรูปภาพค่ะมาหนึ่งรูปเพื่อนำไปไว้ใน ตรงช่องสีขาวนะคะที่มันลบส่วนไปแล้วนะคะดังนั้นเราจะมาที่เมนูแทรกเหมือนเดิมค่ะนะคะให้นักเรียนเลือกแทรกและคราวนี้เราจะมาเลือกที่เมนูรูปภาพค่ะนะนักเรียนมาคลิกที่รูปภาพเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเลือกรูปภาพแบบออนไลน์นะคะ โดยที่นักเรียนจะต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะนักเรียนถึงจะใช้งานได้หรือนักเรียนมีรูปภาพที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นักเรียนแล้วนักเรียนก็มาเลือกที่อุปกรณ์นี้นะคะตอนนี้นักเรียนมาเลือกที่รูปภาพออนไลน์ค่ะนะคะเราก็จะมาเลือกรูปภาพออนไลน์นะคะ หลังจากนั้นตัว Bing ค้นหารูปภาพค่ะเราก็มาคลิกค้นหาตรงนี้นักเรียนอยากได้ภาพอะไรนักเรียนพิมพ์ไปเลยค่ะคุณครูต้องการ สถานที่นะคะท่องเที่ยวโบราณนะ คุณครูก็จะพิมพ์คำว่าสถานที่ท่องเที่ยวโบราณแล้วก็กดนะคะตรงรูป แว่นขยายนะคะหรือการค้นหานี่แหละค่ะนะคะเราก็คลิกไปที่แว่นขยายเลยค่ะ หลังจากนั้นรอสักครู่บิงจะค้นหาให้เรานะคะนี่ค่ะก็จะได้รูปภาพนะคะหลายๆรูปมานักเรียนสนใจรูปภาพใดนักเรียนก็สามารถเลือกนะคะมาไว้นะคะใน แผ่นงานของเรานะคะคุณครูขอเลือกเป็น ตัวโบราณสถานวัดตัวนี้แล้วกันค่ะนะครูคลิกแล้วก็คลิกแทรกนะคะนักเรียนก็คลิกแทรกหลังจากนั้นเราจะได้รูปภาพที่เราเลือกมา1รูปนะคะ ต่อจากนั้นนะคะนักเรียนก็ทำการจัดนะคะรูปภาพ ให้เหมาะสมตามหน้ากระดาษของเราที่เราต้องการว่าเมื่อเคลื่อนมาแล้วนะคะมันจะอยู่ในระดับใดนะคะเราสามารถ เลื่อนเมนูเลื่อนตรงรูปภาพของเรานะจัดให้สวยงามได้ตามความต้องการของเรานะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะต้องนำรูปภาพไปไว้ด้านหลังสุดเพื่อให้มันไปอยู่ใน ตรงช่องที่เราลบส่วนแล้ว มันเป็นสีขาวถูกไหมคะแต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำภาพนี้ให้เคลื่อนไหวไปด้วยกันก่อนค่ะให้นักเรียนนะคะคลิกที่รูปภาพอยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเราจับวัตถุรูปภาพไว้แล้วนะคะก็จะมีวงกลมล้อมรอบรูปภาพไว้นะคะหลังจากนั้นให้นักเรียนมาที่คำว่าภาพเคลื่อนไหวค่ะนักเรียนเลือกเมนูภาพเคลื่อนไหวค่ะนะคะหรือ Animation ของเรานะคะเราก็มาคลิกที่ภาพเคลื่อนไหวหลังจากนั้นค่ะให้นักเรียนมาเลื่อนนะคะตรง สไตล์ภาพเคลื่อนไหวของเราตรงนี้นะคะ ลูกศรตรงนี้ของเราคลิกลูกศรค่ะหลังจากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดค่ะหาเส้นทางการเคลื่อนไหวนะคะ ที่เป็นเส้นตรงนี้นะคะให้นักเรียนเลือกเส้นทางการเคลื่อนไหวที่เป็นเส้นตรงค่ะ คลิกเลือกนะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะหลังจากนั้นมันจะเลื่อนลงมาใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราจะทำการ เลือกตัวเลือกเอฟเฟกต์เพิ่มเติมค่ะให้นักเรียนนำเมาส์มาชี้ด้านบนค่ะตรงนี้ค่ะเพิ่มเติม ตัวเลือกเอฟเฟกต์นะคะให้นักเรียนคลิกไปที่ลูกศรหลังจากนั้นให้นักเรียนเลื่อนหานะคะ นักเรียนสังเกตของตนเองก่อนค่ะว่าตรงมุมมนของนักเรียนนะคะที่เรียนใส่ไว้อยู่ฝั่งไหนของหน้ากระดาษแผ่นกระดาษนำเสนอของนักเรียนคะ ของคุณครูอยู่ฝั่งซ้ายมือคุณครูก็จะเลือกคำว่า นะคะซ้ายค่ะคุณครูก็จะคลิกที่คำว่า ซ้ายนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ การนำเสนอที่2ก็จะมาทางด้านซ้ายนะคะหลังจากนั้น สิ่งสำคัญเลยค่ะถ้านักเรียนไม่คลิกตรงนี้นะคะมันจะไม่ทำอัตโนมัติให้นักเรียนมองมาเลื่อนมาอีกนิดนึงค่ะแล้วนักเรียนจะเจอคำว่าเริ่มตรงนี้นะคะ เริ่มเมื่อคลิกนั่นหมายความว่าถ้านักเรียนไม่คลิกเมาส์ตัวสไลด์ของนักเรียนหรือแอนิเมชันของนักเรียนนะคะจะไม่เคลื่อนไหวนะคะ นักเรียนจะต้องคลิกเท่านั้นถึงจะเคลื่อนไหวแต่ตอนนี้เราต้องการให้เปิด present ออกมาแล้วภาพมันเคลื่อนไหวเองอัตโนมัติให้นักเรียนมานะคะที่ สามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะแล้วนักเรียนก็เลือกเป็นนะคะ พร้อมกับก่อนหน้าค่ะให้มันมาพร้อมกับการเปิดสไลด์เลยนะคะให้นักเรียนเลือกพร้อมกับก่อนหน้าค่ะนะคะหลังจากนั้นนักเรียนก็กลับมาที่แผ่นสไลด์ของนักเรียนคลิกไป1ครั้งค่ะนะคะคลิกไป1ครั้งนักเรียนก็จะเจอมุมที่จับด้วยวงกลมอีกครั้งหนึ่งให้นักเรียนคลิกขวาที่ตัวรูปภาพของนักเรียนค่ะแล้วเหมือนเดิมค่ะย้ายไปไว้หลังสุดค่ะ เห็นไหมคะชิ้นงานของนักเรียนก็จะไปอยู่หลังสุด นะคะก็จะเข้าไปอยู่นะคะในรูปภาพของ ที่เราลบส่วนเอาไว้นะคะที่มันส่วนทับและเราลบไว้นะคะมันก็จะไปแทรกอยู่ในนั้นนะคะหลังจากนั้นค่ะตอนนี้เราได้ตรงนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้นักเรียนมาแทรกข้อความสักนิดนึงค่ะเราจะเพิ่มข้อความตรงนี้นะคะท่องเที่ยวทั่วไทยนะคะหรือนักเรียนจะใส่อะไรก็ได้นะคะให้นักเรียนมาที่คำว่าแทรกเหมือนเดิมค่ะจะแทรกวัตถุอะไรก็ตามให้นักเรียนมาที่คำว่าแทรกค่ะ คราวนี้เราจะไม่ใช่แทรกรูปภาพใช่ไหมคะเราจะไม่ใช่แทรกรูปร่างแต่เราจะมาแทรกกล่องข้อความหรืออักษรศิลป์ก็ได้ค่ะครูแนะนำเป็นอักษรศิลป์ก็ได้นะคะเราก็มาคลิกที่อักษรศิลป์เลยค่ะนะคะคลิกไปที่อักษรศิลป์แล้วเลือกรูปแบบของอักษรใดก็ได้ค่ะตามที่นักเรียนต้องการ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาจับที่กล่องข้อความและสามารถคลิกค้างไว้นะคะคลิกเมาส์นะคะค้างไว้แล้วก็เลือกลากนะคะเราอย่าลืมนะคะถ้าเราจะลากเราต้องมาคลิกที่เส้นขอบและให้หัวลูกศรเป็นลูกศรสี่หัวแล้วเราก็คลิกซ้ายค้างไว้นะคะ นะคะแล้วก็ลากมาดังจุดที่เราต้องการจะวางได้นะคะแล้ว double click เข้าไปค่ะแล้วนักเรียนก็พิมพ์ข้อความได้เลยค่ะพิมพ์ทับได้เลยค่ะนักเรียนต้องการ พิมพ์ข้อความอะไรนะคะครูจะพิมพ์คำว่า ท่องเที่ยวทั่วไทย นะคะแล้วคุณครูก็ double click เราก็จะเจอ mini toolbar เราก็สามารถเปลี่ยนตัวอักษรนะคะตามที่เราต้องการได้นะคะนักเรียนอยากเปลี่ยนตัวอักษร ดังอย่างไรนักเรียนก็เลือกนะคะตัวฟอนต์นะคะ ใน mini toolbar ได้เลยนะคะก็ตามที่นักเรียนต้องการเลยนะคะนักเรียนก็เลือกหาตัว อักษรที่เป็นภาษาไทยนะคะที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะอย่างนี้นะคะคุณครูก็จะเลือกมาสักหนึ่งตัวนะคะหลังจากนั้นเราก็สามารถปรับขนาดได้นะคะ ท่องเที่ยวทั่วไทยนะคะเราก็ ถ้าเราจับผิดเรา undo ก็ได้นะคะเราก็เลื่อนมาตามตำแหน่งที่เราต้องการสีครูอยากเปลี่ยนสี นะคะสีอื่นๆได้นะคะ หรือคุณครูต้องการที่จะมานะคะ เติมสีข้อความตรงนี้ก็ได้เส้นกรอบข้อความตรงนี้ก็ได้หรือเอฟเฟกก็ได้นะคะตรงนี้นะคะเราก็สามารถยกตัวอย่างนะคะเอฟเฟกนะคะเราก็จะมีหลายเอฟเฟกของเรานะคะจะเป็นยกนูนเป็นการหมุน3มิติได้หมดนะคะเงานะคะครูจะเพิ่มเงานิดนึงแล้วกันค่ะ เงานิดนึงนะคะเห็นนะคะก็เราเพิ่มได้ค่ะถ้าเราเพิ่ม เงานะคะ ตรงนี้ได้ค่ะแล้วเราก็ จะมีตัวเลือกนะคะตัวเลือกเงาที่จะเพิ่มระดับนะคะความ ขนาดหรือสิ่งต่างๆได้นะคะเห็นไหมคะเราจะเพิ่มนะคะความโปร่งใสของเงาได้เห็นไหมคะเราก็ตัวนี้เราก็ดู ด้วยตนเองนะคะเราก็ปรับปรุงด้วยตนเองได้นะคะ หลังจากนั้น คุณครูก็จะ มาเพิ่มภาษาอังกฤษสักตัวถ้าเราต้องการสีเหมือนเดิมอักษรตัวเดิมเราก็สามารถ Ctrl C ขออภัยค่ะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะคะวางนะคะได้เลยเราเพิ่ม duplicate มานะคะกับ Copy มาแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ I ครูก็จะ เพิ่มเติมนะคะThailand เปลี่ยนสีสักนิดนึง แล้วก็อาจจะเพิ่มขนาดสักนิดนึงแล้วแต่เราเลยนะคะ ตามที่นักเรียนต้องการท่องเที่ยวทั่วไทยไทยแลนด์แล้วคุณครูอยากเพิ่มอีกสักคำหนึ่งคุณครูก็อาจจะ Copy มานะคะ Copy มาได้นะคะ แล้วก็ลากออกมา ท่องเที่ยวทั่วไทยไทยแลนด์ ดินแดนมหัศจรรย์นะคุณครูจะ เพิ่มเติมนะคะ โอเค เราก็ลดขนาดได้นะคะ ตามที่เราต้องการ นะคะ เราเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยค่ะเราก็ ดับเบิลคลิกไปก็จะเจอ mini toolbar ขึ้นมาเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เราเพิ่ม stroke นะคะเราก็มาคลิกที่รูปร่างได้เราจะเพิ่มเอฟเฟกต์ข้อความนะคะได้หมดเลยเรืองแสงนะคะ นะคะ นะคะเราก็แล้วแต่เรานะคะจัดแจงนะคะหรือเราจะตรงไทยแลนด์ตรงนี้เราจะเป็นแบบ นี่นะคะ จัด รูปแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมคะเราก็จัดรูปแบบตามตัวของเราหรือเราจะแทรกรูปภาพนะคะเพิ่มเติมนะคะ จากเครื่องของเราก็ได้หรือจากที่เราจะ search หาก็ได้นะคะครูจะลองเอา คุณครูจะเอา รูป ธงชาตินะคะ มาอีกหนึ่งตัวครูก็แทรกรูปธงชาติที่ครูมีอยู่ในเครื่องนะคะมานะครูก็เอามาประดับตรงนี้ แล้วแต่นักเรียนนะคะ แล้วครูอยากให้ตัวธงชาติเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้ครูก็มาที่ภาพเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็อาจจะเลือกภาพเคลื่อนไหวสักหนึ่งตัวนะคะเป็นแบบแล้วแต่นักเรียนเลยค่ะนะคะ ครูต้องการเป็นแบบ แกว่งไปมาก็ได้นี่แกว่งไปมาดุกดิกดุกดิกแล้วก็อย่าลืมนะคะเราต้องปรับตรงนี้ด้วยว่าพร้อมกับก่อนหน้านะคะ หรือว่า มีการจัดบานหน้าต่างว่าให้มันเล่นไปจนอะไรคะ จนเราสามารถตั้งค่าได้นะคะอันนี้เราสามารถเลื่อนดูได้นะคะป่านนี้นะคะเราจะสามารถตั้งค่าให้มันเล่นจน มาที่บานหน้าต่างก็ได้ค่ะแล้วก็คลิกตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะมากำหนดเวลาให้เขาได้ว่า นะว่าเขาจะ หยุดตอนไหนนะคะเริ่มเล่นกับก่อนหน้านะคะทำซ้ำไหมนะคะถ้าอยากให้ธงชาติมันซ้ำๆไปเรื่อยๆจนสิ้นสุดสไลด์เราก็สามารถคลิกได้นะคะ ตรงนี้ได้ใช่ไหมคะแล้วก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะเราก็สามารถปรับแต่งด้วยตนเองนะคะตอนนี้เราลองไปพรีวิวดูค่ะเราก็มาที่นะคะตรงเครื่องมือนำเสนอตรงนี้นะคะเราก็คลิกพรีวิวดูค่ะนักเรียนก็จะสังเกตว่านะคะรูปข้างในของเรามีการเคลื่อนหนึ่งครั้งนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ตั้งให้มันเคลื่อนจนสิ้นสุดสไลด์ตลอดถูกไหมคะแต่นะคะตัวธงชาติของเราเนี่ยค่ะมันจะดุกดิกตลอดเวลาเพราะเราไปตั้งค่าให้มันเคลื่อนไหว ตลอดนะคะ ซ้ำๆนะคะ เราก็สามารถจนกว่าเราจะเปลี่ยนสไลด์อะค่ะนะคะ อันนี้คือทริคง่ายๆของการนะคะใช้เครื่องมือ Merge นะคะ ในเรื่องของการ subtract นะคะ ลบส่วนนะคะ โดยการนำภาพนะคะเข้ามาอยู่ใน ส่วนที่เราลบไว้นะคะ เราก็จะได้ นะคะ ท่องเที่ยวทั่วไทยนะคะ ปก นะคะ ท่องเที่ยวทั่วไทย ไทยแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ของเรานะคะ ให้นักเรียนไปลองฝึกฝนกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ